วันนี้มาแกะกล่องจุ่มจ้า เต็มเต็มเต็ม นี่ เดี๋ยวในนี้แล้วคน โอ้ยอย่าดม เอาออกก่อน คือแบบเราอยากได้กระต่าย อยากได้กระต่ายมากๆ คือเราได้กระต่ายไปอีกตัวหนึ่งแล้ว แล้วเราก็อยากได้กระต่ายอีก มาแกะกัน มา แป๊บหนึ่งนะทุกคน แกะก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย เออ ได้แล้วได้แล้ว เราจะไม่ดูการ์ด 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 มา เอาถุงออกมาแล้ว กล่องวาง ลองขยับตากัน เฮ้ย ตากิ้งทุกคน ได้ตากิ้ง ฉีกก่อนหนึ่ง โอเค ได้กระต่ายทุกคนดูดิ ได้กระต่าย นี่ทุกคนได้นอนกระต่าย จริง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะทุกคน จริงๆอ่ะอันเนี้ยคือกล่องจุ่มเก่า ที่เราจุ่มได้กระต่ายก็คือตัวนี้ แล้วเราก็มาทำใหม่ เป็นแบบมาทำเล่นๆอย่างนี้ใช่ไหม เป็นไง เปรี้ยวปะล่ะทุกคน ประมาณนี้ นี่ บ๊ายบาย